สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน รายต่อไปดาราปอปาพบเส้นทางการเงินเกี่ยวพันอภิรักษ์ผู้บริหารบริษัท FOREX-3D เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2565 ยังมีดารานักแสดงที่อยู่ในข่ายจะถูกดำเนินคดีแชร์ forex 3D อีก ซึ่งรายล่าสุดมีอักษรย่อปอปามีความเกี่ยวพันเส้นทางการเงินกับนายอภิรักษ์ผู้บริหาร forex 3D ที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้ ข้อมูลนี้ได้รับการเปิดเผยจากว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่บอกว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI กำลังพิจารณาความเชื่อมโยงไปถึงดารานักแสดงคนหนึ่งที่มีอักษรย่อปอปาเนื่องจากพบหลักฐานเชื่อมโยงเส้นทางการเงินกับนายอภิรักษ์ผู้บริหาร forex 3D ซึ่งคาดว่าหากผลการรวบรวมพยานหลักฐานมีความชัดเจนแล้วเร็วๆนี้จะสามารถเปิดเผยได้ว่าคนคนนี้คือใครส่วนที่โซเชียลตั้งข้อสงสัยว่า DSI มีเกณฑ์อย่างไรในการพิจารณาดำเนินคดีบุคคลต่างๆว่าที่ร้อยตรีธนกฤษอธิบายว่าหลังจากการดำเนินคดีจะเริ่มจากที่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์จากนั้นคณะพนักงานสอบสวน DSI จะรวบรวมข้อมูลของผู้เสียหายมาวิเคราะห์ดูความเชื่อมโยงทั้งหมดซึ่งในคดีนี้ผลการวิเคราะห์ชี้ไปที่นายอภิรักษ์กับพวกที่เป็นผู้บริหารเป็นผู้ต้องหาหลักคอยพิจารณาต่อไปที่เส้นทางการเงินดูว่าการทำธุรกรรมที่ผ่านมาเชื่อมโยงไปถึงบุคคลใดบ้างใครที่ได้รับผลประโยชน์ผิดปกติใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับการชักชวนผู้เสียหายมาลงทุนทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าธุรกิจดังกล่าวไม่มีการดำเนินการจริงหรือสามารถทำได้จริงจนสามารถแบ่งออกเป็น2กลุ่มคือกลุ่มผู้ร่วมขบวนการและกลุ่มที่ชักชวนผู้เสียหายมาลงทุนเนื่องจากวิธีการชักชวนผู้เสียหายเข้ามาลงทุนในแชร์ forex 3D เป็นลักษณะที่ต้องให้คนที่ลงทุนก่อนหน้าเป็นคนชักชวนเท่านั้นทำให้คนที่ชักชวนมีชื่อเปรียบเสมือนเป็นแม่ข่ายโดยอัตโนมัติคณะพนักงานสอบสวนจึงต้องทำการคัดแยกในกลุ่มนี้ให้ชัดเจนก่อนว่าใครมีส่วนร่วมกระทำผิดหรือเป็นผู้เสียหายตัวจริงโดยดูจากเจตนาและเส้นทางการเงินของบุคคลนั้นๆเป็นหลักยิ่งผู้เสียหายจำนวนมากให้การตรงกันก็ยิ่งชัดเจนว่าคนคนนั้นมีโอกาสจะถูกเรียกตัวมาให้ปากคำและหากไม่สามารถตอบคำถามหรือชี้แจงที่มาที่ไปทั้งเรื่องความสัมพันธ์กับผู้ต้องหาคนก่อนหน้าหรือบอกที่มาที่ไปของเงินที่เข้ามาในบัญชีได้ก็จะถูกดำเนินคดีในท้ายที่สุดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ